สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony นะครับ วันนี้มาลุยตลาด Binary Option กันต่อเลยเนาะกับ Broker IQ Option นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มหากราฟเทรดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เทรดคู่ไหนเนาะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีคู่ไหนที่มีเทรนชัดเจนหรือว่าพฤติกรรมราคาชัดเจนเนาะ ขอดูมีคู่นี้ครับ เปิดมาเจอเลยนะ มี reject ด้วยนะครับ มี reject เนาะ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ออเดอร์นี้เข้าไวนะเข้าไวนะครับ เปิดมาก็เจอเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าแรงซื้อจะยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนเทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นแน่นอนนะครับ เทรนขาขึ้นชัดเจนนะ สวยงามนะครับ เทรนขาขึ้นชัดเจนเลยนี่ บางคนบอกว่าขาขึ้นยังไงนี่นะครับ swing high swing low เนาะยกตัวสูงขึ้นนะครับ สร้าง high สร้าง low เนาะเตรียมตัวที่จะ ผลักดันขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็สัญญาณของเราคืออะไรคือแท่งนี้ครับ นี่ แท่งนี้เป็นแท่งสัญญาณของเรานะครับ เพราะว่าเขามีการเบรกปลายไส้แรงขายตรงนี้ได้นะนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการเบรกเส้น grid ด้วยนะครับ นี่เส้นสีเทาตรงนี้นะ เส้น grid นะครับ เบรกได้ทั้งเส้น grid เบรกได้ทั้งแนวต้านปลายไส้นะครับ แล้วก็แท่งออเดอร์ราคาลงมาเนาะแล้วก็มี reject เราเลยกดขึ้นนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงคือเราได้ราคา ไม่ดีเนาะถ้าเรารอนะครับให้เขา reject ที่โซนนี้จะได้เปรียบกว่านะ ลงมา test เส้น grid แล้วก็ reject แบบนี้ น่าจะปลอดภัยมากกว่าเนาะแต่ว่าเรากดไปแล้วนะครับเราแก้ไขไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นี่โอ้โห แพ้เลยนะครับ สังเกตนะ ถ้าเราได้ราคาดีนะครับ ถ้าเรามากดที่เส้น grid นะ เราจะชนะนะครับออเดอร์นี้นะ นี่ถ้าเรามา รอให้เขา reject ที่เส้น grid แล้วเรากดนะครับ เราจะชนะเนาะแต่ว่าจุดเข้าเราได้จุดที่เป็นจุดเปิดพอดีนะครับ ก็เลยแพ้ไปเนาะโอ้โหเปิดมาโดนเลยนะครับ เปิดมาโดนเลยนะเดี๋ยวมาดูคู่อื่นเนาะ มีคู่ไหนน่าสนใจอีกไหมเมื่อกี้เห็นคู่นี้นะครับ ราคาจ่อแล้วนะ จ่อที่จะเบรกนะครับ เส้น grid แล้วก็ไปไส้ด้วยเนาะ โดนทุบเฉยนะครับ ถ้าโดนทุบแรงแบบนี้เขาปิดเป็นแท่งลังเลเนาะ แท่งลังเลเป็นยังไง เป็นแท่งที่มีไส้เทียนทั้งสองด้านนะครับนี่ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าแท่ง spinning นะครับ เป็นคล้ายๆลูกข่างเนาะ มีหัวมีท้ายนะครับ นี่แล้วก็มีเนื้อเทียนตรงกลางนะ แท่งนี้เกิดจากความลังเลนะ มีการเด้งขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาเนาะ แบบนี้ แต่ว่าราคาปิดเป็นสัญญาณแรงซื้อเพราะว่าปิดเป็นแท่งสีเขียวเนาะ เดี๋ยวต้องมารอดูก่อนว่าแท่งนี้นะครับ จะปิดยังไงนะ แต่ถ้าปิดแบบนี้ก็ต้องปล่อยผ่านไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูคู่อื่นนะครับ คู่ไหนที่มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับ หรือว่าไม่แน่ใจเราก็ปล่อยผ่านไปเนาะ เดี๋ยวมาดูคู่ที่มันชัดเจนหน่อยนะครับ นี่คู่นี้โอ้โห volume สวยนะ แรงซื้อชัดเจนเลยนะครับ คู่นี้นะ แรงซื้อชัดเจนนะครับ ถ้าปิดเส้นกิจได้น่าสนใจเนาะ ปิดไม่ได้นะครับปิดไม่ได้นะไปแย่ทำไฮที่สูงขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ราคาทำไฮสูงขึ้นนะแต่ว่าราคาปิดยังปิดไม่ได้นะครับ แถมปิดต่ำกว่าเส้นกิจด้วยนะ แบบนี้นะครับ ต้องรอให้เขาพักตัวก่อนนะถ้าแท่งนี้พักตัวสวยงามเดี๋ยวรอเข้าออเดอร์นะ เพราะว่า ราคามันห่างเส้น SMA5 นะครับแล้วก็ไปโดนเส้นกิจแล้วมีอาการเนาะเดี๋ยวเราดูว่าแท่งนี้จะปิดยังไงนะครับ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง ช่วงบ่ายนะบ่าย3บ่าย4จะเทรดยากนะครับเพราะว่าวอลลุ่ม มันเริ่มมาแล้วนะครับบางทีมันมีการกระชากของราคาเนาะ กระชากขึ้นกระชากลงนะครับแบบนี้ก็ทำให้การเทรดยากนะครับ ถ้าใครที่มีเวลานะครับ เทรดช่วงเช้ากราฟจะนิ่งกว่าเนาะ กราฟจะนิ่งกว่าแต่ว่ามีข้อเสียคือ volume บางคู่หรือว่าบางช่วงอาจจะนิ่งเนาะ อาจจะนิ่งไปครับทำให้กราฟไม่วิ่งนะครับแต่ข้อดีของเขาคือเขาจะไม่ค่อยกระชากเนาะ โอ้โหปิดแรงนะครับปิดแรงเหนือเส้นกิจด้วยนะ ปิดแรงมากนะครับ แล้วซ้ายมือโล่งเลยนะ ซ้ายมือโล่งนะครับ โล่งเลย ถ้าได้ราคาดีเนาะมันน่ากดลงนะเพราะว่า เขาเป็นแท่งกระชากราคานะครับ เป็นการทำไฮสูงขึ้นเป็นแท่งกระชากราคาเนาะสังเกตแท่งเทียนนะครับมีขนาดเล็กแล้วก็อยู่ๆก็มีการกระชากขึ้นไปรุนแรงนะปิดเหนือเส้นกิจได้แสดงว่าแท่งนี้ใช้แรงเยอะนะครับพยายามผลักดันเนาะแรงซื้อขึ้นไปอาจจะมีการหมดแรงได้นะพอหมดแรงแท่งนี้ก็เลยจะกลายเป็นแท่งพักตัวนะครับหรือว่า เป็นแท่งที่มีแรงขายเนาะ แบบนี้นะครับแต่ต้องรอดูก่อนว่าจะปิดด้วยสัญญาณอะไรนะ ถ้าปิดเป็นแท่งสีแดงหรือว่าเป็นแท่งแรงขายทิ้งไส้ด้านล่างยาวก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ถ้าปิดแบบนี้ก็ต้องปล่อยผ่านเนาะ เขาอาจจะยังไม่มีแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวหาอีกสัก คู่หนึ่งเนาะว่าคู่ไหนน่าสนใจบ้างโอ้โหคู่นี้จริงๆถ้ากดลงนี่ได้อยู่นะเพราะว่าราคาทะลุเส้นกริดด้วยเป็นแท่งกลืนกินด้วยมีเส้น SMA 5 นะพาดท้ายแท่งด้วยเนาะ โอ้โหไม่ได้กดนะครับ เพราะว่ายังเพิ่งมาเห็นเนาะแล้วก็ยังลังเลอยู่เพราะว่า เขาไม่ได้ชัดเจนมากแต่ว่า องค์ประกอบเขาค่อนข้างครบเนาะแต่ว่าแรงที่ ทำตรงนี้นะครับมันเป็นแรงที่ ลงมาก่อนเนาะถ้ามันขึ้นไปก่อนครับแล้วก็รีเจ็คจะสวยกว่าพอมาลงมาก่อนมันมีโอกาสที่จะลงไปโดน แรงซื้อนะครับแล้วก็ดีดขึ้นได้เนาะ แท่งนี้ ยังไงถ้าปิด สวยๆได้ โอ้โห ยังไม่พ้นเส้นกิจนะครับ แต่ว่าน่าสนใจนะ ถ้ารีเจ็คพ้นเส้นกิจเราจะกดขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาโดนเส้นกิดขวางไว้อยู่นะ โอ้โหแรงขายเยอะนะครับ แรงซื้อไม่มีเลยนะตอนนี้นะครับ โอ้โหแรงซื้อหายนะครับ แรงซื้อหมดเลยนะครับปิดไม่ผ่านเส้นกิดแล้วก็หมดแรงนะครับถูกแรงขายทุบลงมาแรงแบบนี้แต่ต้องรอก่อนเนาะ ต้องรอก่อนนะครับนี่เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำนะครับ องค์ประกอบครบก็จริงแต่ว่าแท่งออเดอร์นะครับเขาลงมาก่อนนะ ลงไปรับแรงซื้อจริงๆนะแท่งนี้ถ้าเรากดลง เราจะโดนนะครับสุดท้ายเขาปิดเป็นแท่งแรงซื้อเห็นไหมมีการทิ้งไส้ล่างด้วยนะครับนี่ถ้าเราเข้าเราแพ้เลยนะครับแท่งนี้นะ นี่คือข้อควรระวังนะ เพราะฉะนั้นการเทรดครับให้เราเช็คแรงของแท่งปัจจุบันด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่เนาะ ถ้าเขาลงมาก่อนเลยนะครับแบบนี้อันตรายนะเพราะว่าราคาเขาลงมาต่ำนะครับลงมาต่ำแล้วราคาควรจะขึ้นไปก่อนแล้วก็มี reject ชัดๆแล้วค่อยกดลงเนาะแบบนี้จะปลอดภัยมากกว่านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมีคู่ไหนน่าสนใจไหม โอ้คู่นี้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ขึ้นมาเยอะเลยนะคู่นี้นะครับ โอ้โหโดนเทขายแรงมากนะครับเส้นกิจเส้นนี้ครับสำคัญนะ โดนปุ๊บ ปิดแล้วไม่ผ่านนะครับโดนแรงเทขายเทกลับลงมาแรงเลยเนาะ ถ้าแท่งนี้พักตัวเสร็จแล้วนะครับแท่งถัดไปนะเราจะหาจังหวะในการเข้าออเดอร์นะครับ เขาปิดเหนือโซนแรงขายได้แล้วนะนี่นะครับ นี่โซนนี้นะ1 2 3นะครับ แท่งนี้จะพักตัวยังไงถ้าพักตัวทิ้งไส้ล่างยาวน่าสนใจนะครับ ถ้ามีไส้ล่างให้เราน่าสนใจนะ โอเคโอ้โห แรงซื้อต้องชัดนะครับ โอ้โห reject พ้นเส้น grid นะครับ กระชากขึ้นไปโดนเส้น grid เราเลยกดเนาะแต่ต้องมาดูว่าแรงซื้อจะมีแรงมากพอไหมนะครับ มาเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อเลย เทรนของเขาครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแน่นอนชัดเจนนะ นี่นะครับชันชันด้วยนะนี่นะครับขึ้นมาชันด้วยเนาะ แล้วก็แท่งสัญญาณของเรานะครับคือแท่งนี้เนาะนี่ ปิด พักตัวนะครับ มีการทิ้งไส้ด้านล่างเนาะปิดเป็นแรงขายก็จริงแต่ว่าเป็นแรงขายที่มีไส้ด้านล่างเนาะ ส่วนแท่งนี้นะครับเป็นแท่งสัญญาณเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาสามารถเบรกแนวต้านด้านซ้ายมือได้แล้วนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงของเราคืออะไรนะความเสี่ยงคือ ถ้าแรงซื้อนะครับยังไม่มากพอนะ มันจะถูกทุบลงมาอีกนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นโซนนี้นะครับนี่ นี่มีโซนนี้อยู่นะครับโซนต้านเก่านะครับราคาสามารถลงมาเล่นที่โซนนี้ได้เนาะนี่คือความเสี่ยง แต่ถ้าแรงซื้อเขาเยอะมากเขาจะขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ แต่ต้องมาดูผลลัพธ์ว่าจะไหวไหม นี่เลยตามนักวิเคราะห์เลยเนาะ วินไปนะครับนี่แรงซื้อเขามีเยอะเขาเลยสามารถผลักดันตัวเองขึ้นไปต่อได้นะครับ นี่ โอ้สวยงามนะ โอ้แท่งนี้ลงมา reject สวยนะครับมาหาเส้น grid มาหาเส้น SMA5 ด้วยเนาะ แต่ต้องรอให้แท่งนี้พักตัวเสร็จก่อนครับเขาเริ่มทำพฤติกรรม แท่งสลับสีนะถ้าแท่งนี้ปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับแท่งถัดไปมีโอกาสที่จะปิดเป็นแท่งสีเขียวนะ มีโอกาสสูงนะครับแต่ต้องรอดูก่อนว่าจะปิดด้วยแท่งอะไรเนาะเดี๋ยวดูคู่อื่นก่อนว่า มีคู่ไหนที่เข้ากับเทคนิคไหมนะครับ คู่นี้น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ มี2คู่แล้วโอ้โห ถ้าแดงแบบนี้ขอผ่านนะเพราะว่าปิดเป็นแดงแข็งแรงนะครับสังเกตนะ กลืนกินด้วยนะครับเป็นแท่งแรงขายกลืนกินแรงซื้อด้วยนะ ถ้าเขาปิดเป็นแท่งสีแดงแต่ว่าทิ้งไส้ล่างยาวจะดีกว่าเนาะแต่ว่าดันมาปิดเป็นแท่งกลืนกินแบบนี้ต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแสดงว่าแรงขายเยอะเนาะนี่เทลงมาเลยนะครับ โอ้คู่นี้ไม่ทันนะครับ มัวแต่ไปวิเคราะห์คู่เมื่อกี้เนาะคู่นี้ไม่ทันเนาะ คู่นี้ปิดเหนือ ปลายไส้แท่งก่อนหน้าด้วยนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ผ่านตรงนี้นะนี่นะครับ ปลายไส้ของแนวต้าน ตรงนี้ยังไม่ผ่านนะแต่ว่าเขาผ่านของแรงซื้อก่อนหน้าแล้วเนาะ ก็มีโอกาสเนาะ อาจจะแพ้ก็ได้นะถ้ากดไปนะครับต้องมารอดูก่อน เสียดายเนาะไม่ได้กดมัวแต่ดูคู่นี้นะครับคู่นี้นี่ โดนเต็มๆนะถ้ากดเนี่ย ไหวไหมแรงซื้อ โอ้โหเฉียดเส้นกริดนะครับ โอ้โห ตอนแรกเขาลงมานะครับแล้วก็คิดว่า reject เบาเนาะแต่ดัน reject กระชากแรงนะครับ reject กระชากแรงเกินเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับได้ตอนกระชากอีกแล้วนะ สำคัญนะครับเวลาเรากด ถ้าเราได้ราคาที่มันสูงเกินนะครับมันมีโอกาสที่จะทำให้เราแพ้ได้เนาะ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับนี่เป็นเทรนที่ชันขึ้นมากๆด้วยนะครับแล้วก็ แรงซื้อตอนนี้เบรกแนวต้านเก่าได้นะนี่นะครับสังเกตว่าเบรกขึ้นมาชัดเจนเลยเนาะ แล้วก็แท่งนี้นะครับแท่งนี้มีความเสี่ยงคือนะครับมันมีแนวต้านเส้นกริดอยู่นะ แท่งนี้ยังไม่สามารถปิดเหนือเส้นกริดได้นะครับยังปิดใต้เส้นกริดอยู่นะครับนี่คือความเสี่ยง แท่งนี้เรารอให้เขา reject เขาลงมา reject จริงนะครับแต่ว่า ได้ตอนที่พุ่งไปแรงมากเนาะทะลุเส้น grid ไปไกลเลยนะครับนี่ ถ้าแรงซื้อหมดแรงนะครับหรือว่าเขาไปเจอแนวต้านเขาจะทุบลงมาเนาะ แต่ถ้าเขาขึ้นไหวเขาก็จะขึ้นไปต่อนะครับตามโมเมนตัมแรงซื้อตรงนี้เนาะเพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาขึ้นที่มีความชันเยอะนะครับนี่และโมเมนตัมแรงซื้อมีเยอะเนาะเลยเกิดอาการแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูผลลัพธ์ก่อน โอ้โหโดนเลยนะครับ ไปโดนแรงขายจริงๆเนาะนี่นะครับ โอ้โหเต็มๆนะฮะออเดอร์นี้โอ้โหไปโดน supply เก่าที่อยู่ไกลมากนะครับ supply นี่อยู่ไกลมากนะครับนี่ โอ้โหเต็มๆเลยนะครับ ขึ้นไปโดนนะครับแล้วก็ทุบลงนี่เลยนะครับต่อหน้าต่อตาเนาะ เนี่ยระวังด้วยนะครับซ้ายมือนะถึงแม้ว่ามันจะเคยเป็นแนวต้านในอดีตที่ไกลมากแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะมาสะท้อนกลับหรือว่ามาเล่นกับโซนนี้ได้อยู่นะครับนี่โดนเลยนะแถมทุบแรงด้วยนะครับ โอ้โหทุบแรงมาก โอ้โหโดนนะ แนวต้านซ้ายมือที่อยู่ไกลนะเพื่อนๆนะครับอย่าพลาดนะ นี่ข้อสังเกตนะครับเดี๋ยวมาดูคู่นี้นะครับ ขอดูอีกสักหนึ่งออเดอร์เนาะอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับเพราะว่าวันนี้เราก็ได้มา หลายคู่เนาะเราได้วิเคราะห์กันหลายคู่แล้วนะครับ คู่นี้พยายามจะ ลงต่อมาเรื่อยๆนะครับยังขึ้นไม่ไหวนะ ยังไม่ค่อยสวยนะยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โอ้โหขึ้นมาโดนแนวต้านเนาะ ถ้าปิดต่ำกว่าเส้นกริดน่าสนใจครับ ถ้าต่ำกว่าเส้นกริดน่าสนใจแต่ถ้าเหนือเส้นกริดไปต้องมารอดูอาการนะ เพราะว่าเขาขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ ตรงนี้เคยเป็นแนวรับเก่านะ ขึ้นมาโดนนะครับแล้วก็มีอาการ จะไหวไหมนะครับแรงขาย โอ้โหปิดเนี่ยเส้นกริดวินาทีสุดท้ายนะครับ แถมห่างเส้น SMA 5 ด้วยเนาะแต่เมื่อกี้ลงมาโดนเส้นกริดและ reject นะครับแบบนี้ มีความเสี่ยงนะ มีความเสี่ยงครับนอกจากว่าจะขึ้นไปแล้วก็ reject ชัดนะครับถ้ามี reject ชัดจะกดลงนะ ขอชัดๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่แนวต้านแล้วเนาะ ได้ราคาไม่ดีนะครับถ้ากดตอนนี้นะ กลัวว่าจะได้ราคาไม่ดีนะครับแต่ว่าราคาขึ้นไปอยู่ที่แนวต้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ก่อนเนาะ กดไม่ทันนะครับเพราะว่าเรายังมีความลังเลอยู่ตรงที่ว่า อาการเขายังไม่ชัดนะครับแต่ว่าโซนนี้นี่เป็นแนวต้าน ที่สวยงามเนาะในอดีตเคยเป็นแนวรับนะครับโซนนี้นะนี่ลงมาเด้งนะครับ ลงมาเด้งลงมาเด้งเนาะ แรงขายผ่านเลยนะครับแรงขายตรงนี้ไม่เล่นนะครับเขาทะลุผ่านเลย พอเขากลับขึ้นมาที่โซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโซนนี้จะกลายเป็นแนวต้านทันทีเนาะ มีโอกาสทุบลงหนึ่งแท่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะพักตัวแล้วก็ไปต่อได้นะอาจจะพักตัวแถวๆนี้นะครับแล้วก็ลงมาเด้งแล้วก็ขึ้นไปต่อแบบนี้ เสียดายนะออเดอร์นี้นะครับนี่ ตอนที่เราจะกดนะครับเราจะกดตรงนี้นะ ชนะเลยนะครับถ้าเรากดไปเนาะโอ้โหเสียดายนะออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งออเดอร์เนาะ ขอ win อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ ขอพฤติกรรมชัดเจนหน่อยเนาะ คู่นี้ก็เหมือนแรงซื้อจะอ่อนแรงนะครับ พยายามจะขึ้นแล้วแต่ว่าดันทิ้งไส้ ลงมาแบบนี้แสดงว่าแรงซื้อน่าจะหมดแรงจริงๆนะ แต่ว่ามีอุปสรรคคือมีปลายไส้อยู่นะครับ มีปลายไส้ตรงนี้อยู่นะ แต่ว่าโซนนี้สังเกตอะไรไหมนะครับมันเป็นโซนที่มีการถูกใช้งานหลายครั้งนะครับนี่ เป็นรับเก่าที่ถูกใช้งานบ่อยนะ โอ้ถ้า reject ชัดน่าสนใจครับ โอเคมี reject นะ มี reject ชัดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกความเสี่ยงคือโซนนี้เคยเป็นแนวรับเก่าเนาะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าทำไม Tony ถึง เลือกที่จะกดลงนะ นี่นะครับโซนนี้เป็นโซนที่ถูกใช้งานหลายครั้งนะครับ โซนที่ถูกใช้งานหลายครั้งเปรียบเสมือนกำแพงนะกำแพงที่ถูกทุบบ่อยๆนะครับ ทุบบ่อยๆเนาะ มันมีโอกาสที่จะร้าวได้นะครับมีรอยแตกมีรอยร้าวเนาะพอโดนทุบอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่5ครั้งที่6มันอาจจะพังทั้งหมดเลยก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าติดหลายครั้งแล้วจะเอาอยู่นะครับต้องดูด้วยว่าเขาถูกทดสอบแบบไหนนะครับทดสอบแล้วราคาดีดขึ้นแรงไหมถ้าทดสอบแล้วราคาดีดขึ้นไม่แรงนะครับ แสดงว่า กำแพงตรงนี้เริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะครับแสดงว่าเขาเริ่มจะที่จะพังแล้วนะครับนี่ สังเกตนะครับเดี๋ยวมาให้ดูบางคนยังไม่เข้าใจเนาะ ราคาลงมาครั้งแรกนะครับดีดขึ้นนะครับ มาทุบครั้งที่2นะครับ ดีดมาแค่นี้เนาะ แล้วก็ลงมาทุบอีก ดีดสูงนะครับดีดสูงเลยลงมาครั้งนี้ทุบ แรงเริ่มอะไรฮะเริ่มหมดเนาะ ลงมาตรงนี้นะครับทุบหนึ่งทีนะครับ อาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้เนาะนี่คือการคาดการณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ว่าจะไหวไหมนะครับ แล้วก็มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคืออะไรนะครับเราเห็นตรงนี้นะนี่นะครับ แรงขายเกินกินแรงซื้อได้แท่งแรงซื้อแท่งนี้ปิดเป็นแท่ง invert hammer เนาะหรือว่า shooting star นะครับมีหางยาวด้านบนแรงซื้อพยายามจะขึ้นไปแต่ว่าถูกแรงขายทุบลงมาทุบมาจากเส้นกริดตรงนี้นะครับตรงนี้มีเส้นกริดด้วยเนาะแล้วก็จากเส้น SMA 5 ด้วยนะครับทุบลงมา ต้องมาดูว่าแรงขายจะไหวไหม โอ้โหนะครับ แรงขายสวนแรงซื้อสวนเลยนะครับเพราะว่าโซนนี้นะครับมันยังรับได้อยู่นะอย่างที่บอกนะครับความเสี่ยงคือ มันเคยเป็นแนวรับที่แข็งแรงเนาะแต่อย่างที่บอกไปนะครับในอนาคตนะครับแรงขายอาจจะไปฟอร์มตัวด้านบนแล้วก็ลงกลับมาทุบโซนนี้ครั้งหนึ่งโซนนี้อาจจะเอาไม่อยู่เนาะแต่ว่าจังหวะที่เรากดนะครับมันเป็นจังหวะที่เขาดีดขึ้นได้นะครับก็เลยโดนแบบนี้เนาะนะฮะนี่นะครับนี่คือความเสี่ยงนะ แต่ว่าคิดว่าโซนนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่า มันทุกครั้งที่โดนทุบนะครับมันเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูคู่อื่นเนาะ มีคู่ไหนที่ให้เราได้จังหวะเข้าบ้างนะครับ ต้องรอลุ้นคู่นี้นะ ถ้าปิด กินได้ก็สวยงามนะครับมีโอกาสนะ ใช้คำว่ามีโอกาสโอ้โหเปิดแก็บเลยนะครับ ถ้าเปิดแก็บพุ่งไปแบบนี้นี่มีความเสี่ยงเนาะ กลัวว่าจะถูกแรงขายทุบกลับลงมานะครับ ถ้าเขาลงมาข้างล่างก่อนและดีดขึ้นไปเราจะมั่นใจมากกว่าเนาะแต่ถ้า โดดขึ้นไปและขึ้นไปแบบนี้นะครับกลัวว่าจะถูกแรงขายทุบนะครับ เพราะว่ามันสูงมันจะมีแนวต้านรออยู่เนาะ จะมีอีกสักคู่ไหมโอ้โหคู่นี้มาโดนแนวรับแต่ว่าเทรนหลักเป็นเทรนขาลงนะครับเทรนเขาเป็นเทรนขาลงนะ แต่ว่ามาโดนตรงนี้แล้วมีการทิ้งไส้นะครับ โดนแล้วมีอาการนะตรงนี้นะครับ โดนแล้วมีอาการเนาะเดี๋ยวต้องมารอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะไหวไหม ยังไงแท่งนี้ มีทิ้งไส้นะครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนมากเนาะ เดี๋ยวดูคู่อื่นก่อนนะครับ ขอดูคู่อื่นก่อน รู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเจนเนาะ ขึ้นไปก่อนนะครับ ได้ราคาไม่ดีนี่มีโอกาสแพ้นะอันตรายนะครับแต่ว่าแท่งนี้เขาปิด ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้าเขาปิดเป็นแท่งใหญ่ใหญ่ยาวแบบนี้นะครับ บริเวณนี้นะมันจะไม่ค่อยสวยเพราะว่า เปิดเก็บแล้วดันเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้มักจะโดนสวนได้นะครับแต่ถ้าเป็นแท่งเล็กก็โอเคอยู่เนาะ แรงซื้อมาแล้วนะครับแรงซื้อเข้า แรงซื้อหมดเหมือนเริ่มฟอร์มตัวเป็นเทรนขาลงนะครับ โอ้โห มีเส้นกิดขวางมีปลายไส้ขวางแบบนี้ผ่านก่อนเนาะ ไม่ชัดเจนนะโหแรงซื้อ นะครับ พยายามจะขึ้นไปโดนทุบ คู่นี้ขึ้นไปแรงแล้วนะครับ ต้องลงมาต่ำเลยนะครับถึงจะกดขึ้นได้นะ แบบนี้ราคาไม่ดีนะครับแบบนี้ราคาไม่ดีนะอันตรายนะครับ ลงมาโดนเส้นกิจและมีสะดุ้งนะแท่งนี้นะครับ โดนเส้นกิจและสะดุ้งนะครับ ขึ้นไม่ไหวนะ พยายามจะขึ้นแล้วนะครับ พยายามจะขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าโดน โอ้โหเปิดแก็บด้วย จะขึ้นมาเทสแนวต้านหรือเปล่า โอ้โหมี reject ชัดนะครับ เขามี reject ชัดแต่ว่าความเสี่ยงคือนะครับเขาอยู่ต่ำแล้วนะครับ เขาอยู่ต่ำเนาะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ก่อนนะครับ เทรนตอนนี้เป็นเทรนขาลงแน่นอนนะครับชัดเจนมากนะครับ เทรนนี้เป็นเทรนขาลงแน่นอนนะครับนี่ เทรนขาลงนะครับ นี่เลยเนาะ เทรนขาลงที่รุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ จังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ ราคานะครับเขามีการพยายามจะขึ้นไปนะสังเกตนะ พยายามจะขึ้นนะครับพยายามจะขึ้นแต่ว่าขึ้นไม่ไหวเนาะสุดท้ายโดนตบกลับลงมานะครับตบกลับลงมาไปโดนเส้นกริดตรงนี้ด้วยเนาะ โดนเส้น trend line ด้วยโดนเส้น SMA 5 ด้วยเนาะแท่งออเดอร์ราคาลงมา แล้วก็ขึ้นมา test ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะ เห็นมี reject ชัดเราเลยกดลงนะครับแต่ต้องมาดูว่าแรงขายของเทรนตรงนี้จะมีมากพอไหม โอ้โห win นะครับ นี่ตามที่เราวิเคราะห์เลยเนาะพยายามจะขึ้นแล้วนะครับสังเกตนะแท่งเทียนนะครับ พยายามจะขึ้นนะแท่งนี้แต่ว่าไปโดนเส้น grid ไปโดนเส้น SMA 5 ขึ้นไม่ไหวนะครับแล้วก็เปิด gap ลงมาขึ้นมา test แนวต้านตรงนี้นะครับเนาะแนวรับเก่าเปลี่ยนเป็นต้านใหม่ มี reject ชัดเราเลยกดลงนะแท่งนี้ก็ win ไปนะครับ โอ้วันนี้ก็หลากหลายเนาะโอ้หายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากโทนี่ไปนะครับเอาไปฝึกใช้เนาะเอาไปฝึกเทรดนะครับ เพราะว่าการเทรดมันต้องมีการฝึกฝนเนาะมีชั่วโมงบินให้มากพอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ